มาชมผู้เฒ่าเพิ่นจักตอกมัดข้าวนะคะ สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลพามาชมผู้เฒ่าเพิ่นจักตอกค่ะ เพิ่นสิมัดข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมืดครึ้มแล้ว เกี่ยวตะกี้เนี่ยค่ะ ยังบ่ทันได้แห้งเลย ได้เก็บอีกแหละ ฝนสิตกค่ะท่านผู้ชม ครึ้มมืดมัวขนาดเลยท้องฟ้าเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ย ตาย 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 ก็เอาไปใส่แล้วก็บ่แล้ว นะคะ เพิ่นจักเฮ็ดแบบบ้านๆค่ะ บ่ได้ใส่เครื่องรีดนะคะ เอามีดค่ะ เอาผ้าเขานี่แหละค่ะ เอาผ้าจักจักจักเอาค่ะ เบิ่งวิธีค่ะ จักตอกแบบโบราณ แบบวิถีชีวิตโบราณชาวนาเรานะคะนี่ ต้องเป็นคนชำนาญจักเลยค่ะ ถึงเฮ็ดเป็น ถ้าเฮ็ดบ่เป็นกะ พร้ากายถืกมือค่ะ เป็นแผล ต้องระวังค่ะท่านผู้ชม วิถีชีวิตแบบบ้านๆเรานะคะ แบบโบราณ แบบชาวนาชาวไร่เราค่ะ นะคะ เดี๋ยวสงสัยจักหน่อยค่ะ สิลงไปมัดเลย แม่เพรียวก็สิแบกใส่ล้อแล้วค่ะ ขนขึ้นมาอีก เพราะว่าบรรยากาศไม่เป็นใจเลย มื้อเช้านี่แดด แดด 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 แดดจนกระจะ ถ้าบ่แดดให้แม่เพรียวก็สิเกี่ยวให้แล้วอยู่ละค่ะ ตัวที่แห้งๆนะ แดด แดดบัดนี้ก็ครึ้ม จะเฮ็ดจั่งใดจึงถืกใจเพิ่นฝนนี่ก็เด้ เฮ็ดหยังก็บ่ทัน ต้องจักแบบระมัดระวังค่ะ เพราะว่ามีดมันสิถืกมือค่ะ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่กะเป็นแผล เป็นแผลเป็นหยังล่ะค่ะ เจ้าก็ถามเพื่ออะไร มันเข้ามา